โอ้ย สวัสดีค่ะพบกับ เจ๊จ๋า ไม่มาถูกทางไหมเนี่ย ไหนอ่ะ วันนี้มาหาเพื่อนสาวนะคะ ดูทาง เอ้ยมันมีทางเลี้ยวอีกไหม เลี้ยวตรงนี้หรอ ไม่ได้ ไม่ได้ไหม เดินมอง โอ้ย เขาหลอกเรามาหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนบอกว่าหิวข้าวนะคะซื้อข้าวมามาส่งเพื่อนอีกแล้ว โอ้ รถ มาถูกทางหมดเลย เอ้ยเลี้ยวเลี้ยว จอดตรงนี้แหละ ใครนี่ นี่นะคะถึงทุ่งนา บ้าค่ะจอดตรงนี้แหละ นี่ก็โอ้ถือของ ข้าว น้ำโค้กนะคะ เอามาส่งเพื่อน เพื่อนไถนา แล้วก็ซื้อข้าวมาส่ง ร้อน หอบข้าวหอบน้ำแข็ง น้ำโค้กสิตกแล้ว ไอ้เหี้ยตกจริงๆเลย เดี๋ยวนะเก็บน้ำโค้กก่อนนี่ โอ้ เดินเข้าไปอีก นึกว่าแต่จะหลงทางแล้ว หาทางมาไม่เจอ ตรงนี้เหมือนจะไม่เคยมา อะไร เราจะไปทำธุระที่ธนาคารก่อน อุตส่าห์ซื้อข้าวมานะเนี่ย จะไปทำธุระแต่ซื้อข้าวมาส่งเพื่อนก่อน ได้รับปากแล้วว่าจะเอาข้าวมาให้
เอามาเอามาอีกว่าไกลเลยเลย
โอตายอีหลีเดียไม่ตอนแรกว่าจะไม่เอามาให้แล้วนะ
โอ้ตาย
โอ้ยหนัก
ไปนี่
อืม
พี่บอกครับไอ้อันนั้นบอก
อุ้ยเฮีย
พี่ไส้เทิร์นนะเออ
แมน มากับพี่ โอ้ยบังเล็บฉัน
รู้สึกก็อันลำบากแห้งเลย
แมนลำบากมากเลย
มีตอง
เราซื้อน้ำมาฝากด้วย ไม่รู้ว่ามีกี่คน
ลุงตองไว้ใส่ฮะ
จะบอกว่านี่กินข้าวเที่ยงอ่ะ
เออ
บ่ายแล้วเด้นี่
เขาสอบท่านเขาเที่ยงท่านกิน
ตอนแรกจะไม่ได้มาแล้ว
สิเดี๋ยวไม่วันนี้มาใส่คลิป
ดู มันสภาพกางเกงเซ็กซี่มากเลยกางเกงหวานข้าวเธออะผู้ใดคำนั้น
พี่ชาย
พี่ฝ้ายติอ๋อ
อุ้ยเฮาว่าเฮาสิพาเธอไปจับปลาบักอย่างหลายแหม
อุ้ยเขาผ่านทางนั้นน้ำคือหลายแท้
มันก็หลายจังซี่ว่ะ
มีคนไปจับปลาบ้านเธอหรือเปล่า
ทำไม
อันมองสะมองที่รถจมไหม
เออ
เออเขาเห็น <laughs> เล่าไรเลยเอียงดอก
ปลาเละปลาหลาย
เออ นั่นล่ะ
เฮาว่าสิไปเอาไหมคนเป็นหลักก่อนโอ้นี่บักอย่างหลายเลยนี่
แนมเห็น
เฮาสอนไว้แล้วอยู่พุ่นสอนปลาลูกคอกไว้
ได้ปลาบ่
ได้มีแต่ปลาดุกโอ้สาวที่พามาเฮ็ดคลิปเลย
<laughs> อย่าบอกให้กูแลโลกทม
ทาจนว่า เอออีหลีนี่ไปจับปลานี่
<laughs> โอ้ยบาปแท้ ไม่ได้เอาอะไรมาเปลี่ยนเลย
นี่ เราดูมืดฝนอ่ะ
ฝนสิตกหรอ
อืม
หย่อนเฮามาหน้าหรือเปล่านี่ฝนสิตกนี่
วันนี้เด้อวะ
หย่อนเฮามานี่ล่ะ
เดี๋ยวฝากไปเดี๋ยวเอาเงินให้
เอาแต่ค่าข้าวนะเป๊ปซี่ซื้อมาฝาก
ไม่หรอกจะให้หมดนั่นแหละ
อืม ไม่รู้กี่บาท
มันจะให้เบิกไอ้หมดมาซอยวันเขาในเปลี่ยนกันนะ
เออ
มันปีนี้มันเฮ็ดยากเนาะเขาก็ซอยกันแม่นบ่ล่ะมื้อนี้หน้าพัน
เขาหวานทั้งตมทั้งสี่น่ะ
เมนกับเป่าแล้วเอาปูเป่าหนาๆไว้
มันไม่เน่าเหรอ
ซอยตม มันบ่เน่าดอกจ้าที่รัก
เดี๋ยวเขาก็จะไปหวาน
ซึมคันลอยมันหุงมันบ่แห้งไงเพราะว่า
เขา พอ
หน้าเรามันต่ำกว่าเขา
นาอยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านเขาอ่ะพ่อกำลังไปไถเดี๋ยวเขาสิไปบ้าน <laughs> เขาสิเกิดบ่ดอก
ว่าอย่านำท่วมมันนะฉันเธอไปวานเขา
<laughs> แม่นบ่บ่เคยเห็นหน้าเด้
ไปธนาคารเหรอ
แม่นมีจักไรนี่
สิบห้า
ตรงไหนนี่ นี่
อืมหนึ่งสองวันเป็น
น้ำท่วมหมดเหรอเฮ็ดนายากเนาะปีนี้
แม่นเห็นบ่นะ
น้ำหลายแรง
มืดฝนปุ่นให้นะมันแล้วได้นั่น เพราะว่า
เอ้ยน้ำมันคือหลายกว่าเก่าหม้องนั้นนะเหมือนสระเลย
ก็ใช่ไงฝนเธอว่าเมื่อวานก็ตก
เมื่อวานก็ตก
แม่นไฮ่ล่างบ่ทันแล้วเด้อว่ามันสิจม
วัน ทางนั้นตกแป๊บเดียว
รอรอให้น้องมาเดี๋ยวจั่งสิมาอันสองคัน
อืม
คันอย่าจมแท้เพราะว่าข้างล่างมันดันใหม่
วันนี้ลูกชายโอ้
มื้อเช้าเกือบจม
ลูกชายไปโรงเรียน
เออบักแดนนอนไข้อยู่บ้าน
ไข่แตกเฮ็ดรถไถจม
เล่นน้ำตากแดดไปคนหนึ่งปลาหลายคือหยังโอ้แต่สาวกิ๊บบ่มาเลย
สาวกิบกับพาหมู่ไปธุระ
อืมสงสัยสัปเหร่ออันกรีดยางเลยนอนเว้นอยู่มั้งบัดนี้
แม่นพวกกรีดยางนี่นอนเว้นเด้อ อันนี้แม่นบ่นี่
แม่นหารถคนคนเลยหารถเธอ
ป๊าด เป็นตาติดแท้
เป็นตาติดว่ะข้างล่างน่ะว่าสิมาเอาช็อตเด็ดเด้อคันกลับบ้านคันมาใหม่นะ
บอกเด้อ รู้ทางมาแล้วทางหน้านี่บ่เคยมาอีหลีเด้อนี่ เคยมาบ่แม่นบ่วะ
ขึ้นมา
ตอนที่มันมีป่าอ้อยบ่
เขาโละออกคันยามบ่ายนี่คันบ่ได้ไปไสมาเด้อเราว่าจมแท้ข้างล่าง
ทางไหนทางพุ่น
อืมทางใต้ให้ให้นี่ไป
รอมาถ่ายคลิปรถจม
อันนี้น้องเราก็จมอยู่เดะอยู่ฝั่งสุรินทร์ฝั่งทางพู้นแหมที่เราไปกันน่ะแหม
อืม
อาจมอยู่นั่นแหละทางไคในอยู่ทางนั้นพี่น้องหน้าหลายคนหลาย
พี่ พี่น้องมีรถ
พี่น้องคนหลายอยู่ทางพู้นช่วยกันเอาขึ้นเดี๋ยวเอาเงินในสะดมก่อนเงินเอาไว้คนรถ
ไม่ยากหรอก จ่ายวันหลังก็ได้
มีตังค์เหรอจ๊ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลยค่ะ <laughs>
หน้าน่ะก็พอละวานเห็นบ่ปั่นไว้
เออ
รอมานานนั้นก็ได้ค่ะงั้น
อืมแม่นไปหน้าพุ่นแหละมันมาง่าย
เร่งน้ำไว้มื้ออื่น มื้ออื่นก็ได้
อันนี้น่ะ ถ้าบ่มีคนขับรถมาให้นี่ก็ตกคลองแท้เลย <laughs>
มามื้ออื่นก็ได้หน้าน่ะพอละวานเลย
อืม
เดี๋ยวมาทำคลิปกันโอ้ย
เบิ่ง
เสียดาย
น้ำก็พอน้ำขี้ตมเละตุ้มเป๊ะอยู่
เออ ต้องไล่น้ำว่าซั้นน่ะมันสิเต่งบ่ตกเพราะว่าน้ำมันบ่เสมอกันไงเราต้องไล่น้ำทางน้ำออกบ่ซั้นเน่าข้าวก็บ่ได้มาเปียกก็เปียกโพด
อืม จักสอบนี่
โอ้มื้อเช้าเราแบกไปแช่น้ำนำสระไว้สอง
อ๋อ ไปแช่น้ำก่อน
อืมสิเป็นสิบสอบอยู่แล้วมั้งนี่สิบปุ๋ย
ใส่เครื่องหว่าน
อืมยกเทินบ่
เรายกไหวบ่นี่
โอ้สิบโลพุ่นเดะ
<laughs> ไปแล้ว
โอเคกระสันจะสิโอนไปดอก ฉันบ่รอผู้บ่าว
บ๊ายบายเพื่อนสาว ซื้อข้าวมาส่งแล้ว
หูทางมามาเลยเด้อ กันถ่ายรูปรถจมไปอันฝ่าวมา
สู้ สู้ขนาดไหน แวะมาจากจังหวัดจังโลเอา
ยี่สิบกิโลอ่ะ
เอาเขามาส่งนี่ สั่งเขามาจากบ้านกวดพุนเดนี่
นึกว่าสิมาหอดมื้อแรงเนาะ
ร้านแม่บุญชู อุ้ยอยากจะบอกว่าไม่ได้ตามที่สั่งนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ได้หมูสับนะ ไม่ได้หมูกรอบ
ให้แต่ อันมีสอนบ่
มี เข้าไปถ่า ขนาดโทษสั่งยังได้ถ่าอีกอยู่
ไม่ถ้าบอกว่าจะไปธุระนี่ไม่ให้มาทำผิดหรอก ไปไปธุระแล้วไปมาทีเดียว
บอตอนแรกก็ไม่ได้ไป ก็รอเพื่อนนั่นแหละ
มีบอกทางก็
อ่ามีอยู่
thank you มาก
ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย